สวัสดีครับสวัสดีคุณด้วยนะครับผมผมเนนฮะก็ในคลิปนี้นะครับพูดถึงของแต่งตัวปืน เอ็ม สิบสาม กันดีกว่านะครับว่าจะแต่งอะไรยังไงบ้างนั้นนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยดีกว่านะครับซึ่งรูปแบบสไตล์ เอ็ม สิบสาม ผมจะแนะนำนะผมเป็นสไตล์เน้นการซูมยิงโดยทิ้งระยะกับศัตรูนิดนึงนะครับอย่างที่ผมบอกว่าระยะใกล้ในตอนนี้เนี่ยแม็กซิบค่อนข้างจะถือครองยาวมากนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างจะยากที่จะไปบุกในระยะใกล้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทิ้งระยะห่างกับซูมมาสักนิดนึงเนี่ยมันเลยค่อนข้างจะโอเคมากนะครับผมโอเคนะก็มาเริ่มดูของแต่งกันเลยดีกว่านะครับของแต่งชิ้นแรกเลยที่ผมกล้องเล็งนะครับกล้องเล็งนะครับที่ผมแนะนำให้ติดตั้งเนี่ยเพราะผมเชื่อว่าบางคนอาจจะไม่ชิน iron sight เดิมๆของตัวปืนนะครับแต่ถ้าสมมติว่าใครรู้สึกว่าไม่อยากติดกล้องเล็งนะครับก็เปลี่ยนไปติด grip หลังนะครับเป็น granulated grip tape ก็ได้นะผมเพื่อเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะครับให้ตัวปืนเนี่ยกระสุนกระจุกกันมากขึ้นนะครับโอเคนะครับผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเลยนะครับว่าจะเลือกติดตั้งกล้องเล็งหรือ grip หลังนะครับคราวนี้นะครับผมของแต่งชิ้นถัดไปนะครับผมแนะนำว่าเป็นส่วนของลำกล้องปืนนะครับผมแนะนำเป็น อาร์ ดี ซี Heavy Long Barrel นะฮะเพื่อเพิ่มระยะ damage ไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับโดยที่ลดแรงแนวตั้งแล้วก็ลดแรงแนวนอนด้วยและที่สำคัญคือเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงไปด้วยนะครับจะทำให้ตัวปืนเนี่ยคุมง่ายขึ้นและแม่นยำมากขึ้นซึ่งเรียกได้ว่าตรงจุดประสงค์ที่เราต้องการเลยนะครับผมคราวนี้ข้อเสียก็จะเป็นในเรื่องของความคล่องตัวที่จะลดลงไปนะผมคือความเร็วเคลื่อนที่และความเร็วที่ขณะเล็งและระยะเวลาเล็งยิงนั่นเองนะครับซึ่งสามอย่างนี้เนี่ยสิ่งที่เป็น point สำคัญสุดของเราก็จะเป็นในเรื่องของระยะเวลาเล็งยิงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยของแต่งที่จะมาช่วยแก้ตรงนี้ได้นะครับผมซึ่งช่วยแก้ในที่นี้ไม่ใช่แบบหักล้างไปเลยนะผมแต่ว่าพอจะลดได้นิดนึงนะครับคือของแต่งชิ้นนี้นะครับผมเลเซอร์นะครับ เลเซอร์นะครับผมแนะนำเป็น โอ ดี เอ็ม ซี Laser Tactical นะครับผมเพื่อหนึ่งลดระยะเวลาเล็งยิงและสองเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะฮะเรียกได้ว่าได้ข้อดีในเรื่องของระยะเวลาเล็งยิงไม่พอยังเพิ่มในเรื่องของความแม่นยำเมื่อเล็งยิงอีกด้วยนะเรียกได้ว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวเชียวคราวนี้ข้อเสียก็จะเป็นในส่วนของเลเซอร์ช่วยเล็งนะครับแต่ผมบอกทุกคลิปเลยนะครับว่าไม่จำเป็นจะต้องไปสนใจมันเท่าไหร่เพราะว่าเลเซอร์จะเปิดเฉพาะตอนที่เราซูมยิงนะผมและจังหวะที่เราซูมยิงคือจังหวะที่เราสังหารศัตรูนั่นเองนะครับโอเคนะของแต่งชิ้นถัดไปนะผมถัดจากเลเซอร์นะครับคราวนี้นะครับผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของใต้ลำกล้องนะครับผมแนะนำเป็น Strike Force Grip นั่นเองนะครับเพื่อหนึ่งลดแรงแนวตั้งและสองเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงไปอีกนั่นเองนะฮะทำให้ตัวปืนเนี่ยคุมง่ายขึ้นและแม่นยำมากขึ้นไปอีกขั้นนะครับโดยที่ข้อเสียก็จะเป็นเรื่องของความเร็วเคลื่อนที่นะผมจะลดลงไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วความเร็วที่ขณะเล็งจะลดลงไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าถามผมว่าคุ้มไหมผมบอกตรงว่าคุ้มค่านะผมและตรงจุดประสงค์ที่เราต้องการเลยนะครับอีกทางนะครับมันไม่ได้เพิ่มในมาในเรื่องของระยะเวลาในการเล็งยิงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงโจทย์มากๆนะครับผมโอเคนะของแต่ชิ้นถัดไปนะผมถัดจากใต้ลำกล้องนะครับคราวนี้นะครับผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของ magazine นะครับ magazine นะครับอันนี้ผมต้องบอกตรงว่าท่านผู้ชมสามารถเลือกติดตั้งอันไหนก็ได้เลยนะครับผมอ่าอันนี้บอกตรงว่าสามารถเลือกติดตั้งอันไหนก็ได้เลยถ้าสมมติว่าอ่าผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายคนน่าจะติดตั้งจุดสามร้อย อาร์ ที ซี Double Stack สี่สิบ ราวนะครับเพราะว่ามันเพิ่มระยะ damage เพิ่มไปอีกนะครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเก็บเสียงด้วยแล้วก็เพิ่มความจุ magazine ไปสิบนัดด้วยนะครับแล้วก็ลดระยะเวลาโหลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากเลยนะผมแต่คราวนี้ข้อเสียมันจะเป็นในเรื่องของระยะเวลาเล็งยิงที่บวกมา แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าใครซีเรียสนะครับผม ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเลือก R Extended Mag A กับ Large Extended Mag B สองอันนี้นะครับผมแต่ถ้าสมมติว่าใครเนี่ยที่ไม่ซีเรียสเรื่องเลเวลแรงยิงนะครับผมก็แนะนำว่าให้ติดตั้งจุดสามร้อย อาร์ ที ซี Double Stack สี่สิบ ลาวนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวผมจะติดตั้งอันนี้ให้ดูด้วยนะครับโอเคนะครับผมก็นี้ก็คือของแต่งทั้งห้าชิ้นนะครับผมขอตัวปืน เอ็ม สิบสาม ในซีซั่นที่สามนี้นะครับผมก็ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราลองเอาไปใช้จริงกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับไปดูกันเลยครับผมโอเคนะครับผมบ้าไปแล้วนะครับผมผมเจออาอีกฝั่งสามคนเลยนะครับผมแม่ส่วนผมคนเดียวนะครับผมตายแน่นอนนะแต่ว่าก็ลองดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับอันนี้เป็น hard point นะครับผมผมสุ่มมาได้นะครับ โอ้โหด่านนี้ด้วยนะบอกตรงว่าด่านนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับเรียกได้ว่านานๆทีจะเจอด่านนี้นะครับผมก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าจะเป็นไงกันบ้างนะครับต้องลองดูว่า จะไหวไหมนะครับผมการที่โดนคนลุมสามคนนะครับ แต่ว่าก็ต้องลองทำเต็มที่ดูนะครับผม โอเคครับ โอเคเดี๋ยวเราต้องรีบชิงตรงกลางนะครับ โอเคครับ โว้โว้โว้โอ้โหโอเคครับได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ โอเคครับ โอเคเดี๋ยวกำลังจะมีคนมานะครับ แต่ผมไม่มั่นใจว่าเขาจะมาทางไหนนะครับ โอเคครับผม โอเค reload ส่วนไปก่อนนะครับไม่เต็มพร้อมนะครับผม จะบอกตรงว่าค่อนข้างจะเล่นยากระดับหนึ่งเลยนะครับผมเพราะว่า เราเจอคนสามคนนะฮะเขาสามารถโซนนิ่งพื้นที่ได้ดีนะครับผม โอเคครับนี่นะฮะอย่างผมบอกว่าเราเน้นทิ้งพื้นที่กับศัตรูนะครับความแม่นยำของเราเนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบมานะครับแล้วก็ในเรื่องของแรงดีดแนวตั้งด้วยนะครับผมเราสามารถควบคุมได้ดีมากนะครับ จังหวะตะกี้เรียกได้ว่าพลาดนะผมคิดว่าเขายิงโดนหัวเรานะครับแต่ว่าเราเนี่ยไม่ยิงอ่าเขาเรียกว่าไม่ได้ยิงโดนหัวเขานะครับมันก็เลยทำให้ damage ของเราเนี่ยไม่เพียงพอที่จะสังหารศัตรูนั่นเองนะครับผม เพราะงั้นเนี่ยจะเรียกว่าพลาดเต็มปากก็ไม่ได้หรอกนะครับผมโอเค โอเคครับ โอเคครับผมเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราถอยมาตรงนี้เลยดีกว่านะครับ โอเคครับตายสองนะครับ โอเค โอเคครับ โอเคครับผม ตอนนี้น่าจะไม่หวังชนะแล้วนะผมขอว่าแบบโชว์ประสิทธิภาพตัวปืนให้ท่านผู้ชมเห็นก็พอแล้วนะครับ เอ๊ะ เหมือนตะกี้เหมือนมีคนยิงมานะครับเออผมยิงตัวหลังอยู่นะครับผมเลยไม่ได้มองคนข้างหน้านะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราลองกันใหม่นะครับผม โอเคครับเออโอ้โห โดนลุมยิงขนาดนั้นไม่ตายก็ต้องตายนะครับผมไม่เป็นไรครับ โอเคจังหวะนี้นะครับโอเค พยายามกวาดให้ได้มากที่สุดนะครับ โอเคครับผมโอเค reload สุดไปก่อนนะครับ โอเคครับผม โอเคครับว้าว อ่า เกือบแล้วนะครับเกือบเกือบแบบเกือบจริงๆครับท่านผู้ชม โอเคครับอันนี้ได้ โอเคครับ โอเคครับปาระเบิดไฟไปเลยนะครับ โอเคเคลียร์ได้นะครับ เอากระสุนหมด โอเคครับผมท่านผู้ชม โอ้เต็มที่แล้วท่านผู้ชม <laughs> อันอันอันนี้คือเต็มที่แล้วฮะได้ได้ประมาณนี้จริงๆนะครับผม เอ้ยยิงอีกฝั่งอยู่นะครับเศร้ามาก ไม่เป็นไรครับ นี่นะครับผมจะเห็นได้ว่าความแม่นยำและความนิ่งเนี่ย สุดยอดมากนะครับผมไม่ โอเคครับ เอ๊ะศัตรูเหมือนเปลี่ยนจุดไปแล้วนะครับ เอ๊ะตะกี้เหมือนเห็นศัตรูแวบๆครับ ศัตรูน่าจะเข้าไปยึดแล้วนะครับผม จริงด้วยครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราอ้อมนิดนึงดีกว่านะครับ โอเคครับโอเค โอเคครับผมเดือดฮะตาตานี้บอกตรงเดือดมากนะครับผม โอเคครับ โอเคครับผม โอเคครับผมเราแอบอยู่ตรงนี้นะ โอเคมีคนเข้ามานะครับ โอเคครับผม โอเคครับ โอ้อันตรายมากนะผู้ชมคือถ้าพลาดแป๊บหนึ่งคือตายเลยนะครับผม โอเคครับ โอเคครับผม โอ้ยกระสุนหมดพอดี อ๋อกระสุนหมดนะครับท่านผู้ชมเพื่อตายจนได้ โอเคฮะตายพอดีนะผมจังหวะพลาดนะครับ โอเคครับผม โอเคครับ โอเคครับผม โอ้ยเกือบเกือบเกือบ เกือบแล้วท่านผู้ชม โอเคครับ เออผมแบบตัดสินใจไปทำลายไอ้นั่นแทนนะครับ โอเคครับ โอ้ตานี้น่าจะแพ้ครับผมก็ก็จริงๆก็กะไว้อยู่แล้วแหละนะครับว่าจะแพ้นะครับก็เรียกได้ว่าเล่นมาได้ถึงขนาดนี้ก็ เรียกได้ว่าเลยจากที่คาดไว้ประมาณนึงเลยนะครับผมโอเคนะ โอ้เต็มที่จริงๆนะท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปตัวปืน เอ็ม สิบสาม นะผมก็จบลงไปที่เท่านี้แล้วนะครับชื่นชอบกันหรือเปล่าเอ่ยนะครับผมก็ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับที่สำคัญก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับผมอ่านแล้วตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับเจอใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรจริงละบ๊ายบายนะครับไปเดี๋ยวนะบุย
誰も見えはしない。誰も追えやしない。天の声まだ見えぬようにと目を伏せた。